TXI สำหรับภารกิจรับส่งผู้ป่วยโควิด-19 โดยโรงพยาบาลราชวิถี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้องแก้วแฟมิลี่ ในวันนี้เราอยู่กับข้อมูลที่น่ารู้เกี่ยวกับการรับมือโควิด-19 กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้เราอยู่กับบริการ TXI สำหรับภารกิจรับส่งผู้ป่วยโควิด-19 โรงพยาบาลราชวิถี โดยบริการนี้ให้บริการผู้ป่วยจากโรงพยาบาลราชวิถี และสถานพยาบาลอื่นๆ ตามที่ร้องขอ โดยสามารถสแกน QR Code แจ้งความจำนงขอรับบริการล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วัน โดย QR Code เราจะขึ้นให้อย่างนี้เลยครับ บริการนี้เป็นบริการฟรีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ให้บริการเฉพาะเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 096 771 1687 โทรเข้าไปที่เบอร์นี้ได้เลยครับ มาตรการความปลอดภัย รถคันนี้จะไม่เปิดแอร์ภายในห้องโดยสาร จะเปิดกระจกทั้งสองข้างตลอดเวลา เปิดปิดประตูขึ้นลงด้วยตัวเอง ติดตั้งแผ่นกั้นห้องโดยสาร จำกัดจำนวนผู้ป่วยไม่เกิน 2 คนต่อเที่ยว และสัมภาระไม่เกิน 1-2 ชิ้นต่อคน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันความเสี่ยงการแพร่กระจายโควิด-19 ครับ สำหรับใครที่อยากได้โปสเตอร์เต็มๆ ของข้อมูลที่เรานำมาให้นี้ สามารถที่จะแคปหน้าจอช็อตนี้เก็บไว้ได้เลยนะครับ ทั้งนี้ก้องแก้วแฟมิลี่ขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลราชวิถี และมาตรการดีๆ ที่ออกมาด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก้องแก้วแฟมิลี่ขอตัวก่อน สวัสดีครับ